สวัสดีครับพบกับช่อง NongNat gaming นะครับจะมาเล่นเกม Roblox Map Grow a Garden กันอีกแล้วนะครับ เย้ ก็ อันนี้ก็อัปเดตนะทุกคนเป็นอัปเดตใหม่เนาะอีกหกวิห้าวิ
มีทุกคนอีกห้าวิห้าวิ
ห้าวิ
ห้าวิ
เฮีย coming ฟุบ
มาแล้วคุกโอ ไหนดูซิ
ฟุบ
มีไหม
โอ้โหมี shop มาใหม่
คุกโอ
โอ้ นั่นไง <laughs> ของเติมมาอันดับแรกเลย คุกโอ นี่ไง
โอ้โหน้องเกรียมเลยแหละ
น่าสงสารน้องมากเลยอะเฮ้ยได้ได้มาหลายตัวด้วยเนี่ย ได้มาสองตัว
โอ้โหได้สองตัวด้วย
ไหนตรงไหนนี่ไงทุกคน มีให้ครับ อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย อะไรบ้างครับเนี่ยวัน
เอเบอร์ลีสต็อก
เอ็ม Ember Lily โอ้โห ก่อนหน้านี้นะทุกคน สิ่งที่มาขายเนี่ย
นี่ไงผลไม้ใหม่ sugar apple
sugar apple นี่
โอ้โห
ดู
ผลผลเหมือนน้อยหนาเลยทุกคน
ก็ขออวดหน่อยละกัน นี่ เฮ้ย
ซันฟลาเวอร์ติดติดติดดิสโก้แล้วทุกคน
ดิสโก้ ตอนนี้ผมมี sunflower สองต้นแล้วนะทุกคน เป็นไง คือคน คือตอนถ่ายอ่ะ ไม่มี ตอนถ่ายคือไม่ออกเลยพอแต่พอมาถ่ายนอกรอบนี่ออกเยอะ
ถึงได้
นี่นะ ไปก็ได้เหมือนกัน
ออกกันเลย
นี่ ไปก็ได้แล้วเหมือนกัน
ดูอะไรแลๆอยู่หลังสวนหมดนะทุกคน
นี่
อุ้ยดิสโก้อีกแล้วทุกคน
เอ้ย นี่ไงทุกคน
แล้วเขาเปลี่ยนเสียงเพลงดิสโก้ใหม่แล้วนะ
อุ้ย นี่นี่ไง มี มีพืช โอ้โห มีพืชใหม่
ใช่เต็มเลยแล้วก็มีสปริงเกอร์ใหม่ด้วย
อ๋อ ตรงนี้คือจะเป็นสปริงเกอร์ใหม่นะทุกคน อันนี้ mutation เอ้ยเอ้ยไม่ไม่อ่านแล้วพอแล้ว ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับ seed หมดเลยนะทุกคน ซึ่ง seed น่ะ
ก็คือต้องเอาของมาให้มัน
อืม นี่แต่ผมสิ่งที่ผมอยากได้ไม่ใช่อะไรคืออันนี้ทุกคน ซึ่งเราสามารถ craft ได้เลยนะ ตอนนี้เรามีอยู่เรามี flower seed pack อยู่ร้อยห้าสิบเจ็ดซึ่ง โอ้ต้องรอเวลา craft ด้วย โอ้โห
ใช่
ต้องรอเวลา craft เอามันจะเวลาบอกตรงนี้นะคนว่าคือเวลา craft นี่คือเท่าไหร่เนาะ อย่างอันนี้นะเป็นสปริงเกอร์นะชั่วโมงหลักชั่วโมงหมดเลยนะเนี่ยทุกคน แล้วก็อีเวนต์ใหม่ก็คือ working bee นะทุกคนเป็นพืชเอ้ยเป็นไออะไรนะ เป็นผึ้งที่ชอบแบบโอ้โหผมผมอัดวิดีโอมาแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูเอาเองแล้วกันนะ อืม ก็นั่นแหละ อุ้ย แพ็กบีอันนี้น่าสนใจนะทุกคน แพ็กบีเรามันสามารถทำอะไรได้นะ
อ่าเขาบอกว่ามันจะสามารถทำให้เราเก็บของเก็บผลไม้ได้มากขึ้น ยี่สิบห้า
อ๋อ
ชิ้น
เอออันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะทุกคน pollination a fruit ก็คือถ้ายิงอันนี้ไปน่าผลน่าจะติด เป็นอะไรนะ เอ่อ
ปิด pollinate
pollinate และนี่มีนี่ด้วยนะทุกคนเป็น cover a fruit in choc ก็คือยิงไปอาจจะติดช็อกโกแลตก็ได้ไง ใครจะไปรู้ อันนี้คือ อันนี้ติดช็อก อันนี้ช็อกสายฟ้า อันนี้ช็อกช็อกโกแลตโอเคปะอ่า อืม สปริงเกอร์ก็สวยเหมือนกันนะทุกคน watermelon sprinkler แอดมินน่าจะแบบ โอ้โห มีความคิดสร้างสรรค์สูง <laughs>
นี่ทุกคนแล้วระหว่างรอตอนรออัปเดตนะ มีภูเขาไฟมาสองรอบเลยนะ
ใช่
ก็เลยทำให้มีสถานะใหม่เกิดขึ้นก็คือ Molten
อ่า ใช่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวมันมัน
เป็นสถานภูเขาไฟ
มันก็จะมี มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะทุกคน นี่นะ เป็นสีนี่ สีออกส้มๆเหลืองๆ
โอ้
molten
หนึ่งล้าน
เฮ้ยหนึ่งล้านเลยเหรอ
ติดแค่ช็อคกับ
โอ้กระตุกกระตุกกระตุก
ติดแค่ช็อคกับ Molten
โอ
โอ้
้
ถือว่าไม่ใช่น้อยๆเลยนะทุกคน
แสดงว่า molten นี่น่าจะ ผมว่าน่าจะเป็น โอ พี ที่สุด เพราะว่ามันน่าจะเป็นแค่แอดมินเสกนะทุกคน อืม เพื่อทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมแม็กโอเคไม่มาถ่ายด้วย ก็บอกให้เลยก็ได้ว่าทำไมไม่ถ่าย แม็กโอเคเขาขี้เกียจทุกคน เขาขี้เกียจ เขาขี้เกียจถ่ายทุกคน อืม
อืม
ใช่ไหม ไม่ ไม่เชื่อนี่มี
แฉอันนี้อันนี้แฉอันนี้แฉหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ คือขี้เกียจอะคือแม็กโอเคเขาขี้เกียจ เขาบอกว่าไม่ถ่ายหรอกขี้เกียจ อืม หยอกนะทุกคนหยอกนะ คือแม็กโอเคเขาก็แบบไปถ่าย เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะถ่ายคลิปเป็นอีเวนต์หน้า อีเวนต์นี้เขาเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะยังไม่ถ่าย เพราะว่าเขาเขาถ่ายคลิปใหม่ไปแล้ว ไปติดตามดูได้ คลิปใหม่ไหมโอเค ที่แต่ไม่ใช่ Grow a Garden นะ เออ <laughs> นี่นะคนเดี๋ยวเราจะมา วันนี้นะ เราเราจะ โอ้โห เช็ด นานเหมือนกันนี่หว่า <laughs> นานเหมือนกันนี่หว่า เอาเมล็ดใช่ไหม pink pink lily เนาะ pink lily เรามีไหม อ่ะ มีอยู่ purple dahlia อ่ะ มีอยู่ แปดสิบโอเค นี่นะ แล้วเราจะรอเป็น seed ใหม่ แต่ก่อนอื่นเราก็มาสุ่มกันมา มาไปมา
มาเลย
อันนี้นะ
สามสองหนึ่งกด
ฮึบ โอ้โหตื่นเต้น ตื่นเต้น อ๋อ legend legend ได้
โอ้โห
legend
เกือบได้ mythical แต่ได้ uncommon แทน
ได้เป็นอันนี้นะทุกคน legend
อะไรกันเนี่ยทุกคน
แต่คาดคาดว่าน่าจะเป็นต้นนี้เนาะ กลมๆ เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าเราจะได้ ดี วาย บ้างหรือเปล่า ภายในคลิปนี้นะ แต่ผมว่าน่าจะยาก น่าจะยาก น่าจะยาก เฮ้ย เฮ้ย
มันฮะ
Master Sprinkler Master Sprinkler
นักจิงเจอร์อันนี้นี่เขาเปลี่ยนระบบการแจ้งเตือนนะทุกคนไม่เราไม่ต้องไปคอยเข้าใน
อุ้ย cleaning cleaning spray มาขายด้วย
cleaning spray
เฮ้ย master มาสองอันเลยทุกคน
master มาสองอัน
โห ชิลเลยอะอย่างนี้ ของชอบ ว่าแต่เราได้ cleaning spray มา มันทำไม่ได้เอ่ย เดี๋ยวเราลอง
สรรพคุณมีอะไรบ้าง
เราลองมาดูนะทุกคน เขาบอกว่า clean mutate of food clean mutation เอ่อ เราทำไปเพื่ออะไร
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองสเปรย์ไอไอองุ่นช็อกดู
อืมนะเดี๋ยวลองให้ไปทดลองให้นะ
มามาหลังสวนเลยหายไปเลยช็อกฉัน
อ๋อ คือเป็นการ re mutation ใช่ไหมครับ
อธิบายไม่ถูกเหมือนกันเดี๋ยว
นี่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 เราได้มาแล้วนะ honey sucker อ๋อแล้วเราจะปลูกต้นที่มันดูแบบอลังการสวยๆเนาะ ต้นที่มันไม่สวยเราเราไม่ปลูกนะทุกคน <laughs> เลือก
อืม
มีเลือกอะมีเลือก อุ้ย อันนี้ อันนี้ดูอลังการ
นี่ผม
แต่ผมไม่มีอะ
ปลูกทุกอย่างแต่ปลูกอย่างน้อย
โครครัช โครครัช โครครัชนี่หาจากไหนอะทุกคน โครครัช
ๆนี่นะ ที่เราฉีดสเปรย์ไปตะกี้หายหมดเลย
อ๋อ โครครัชก็คือต้นระดับกาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ
อืม
เอานี้มาอีก โอเค
นี่ถึงขั้นแบบว่าต้องปลูกไว้แบบโอ้โหเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  Sun God Sun God Sun God ชูชูชูหันหน้ากันเราหันหน้าใส่กันหันหน้าเข้าหากัน มีเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์ยังไง
ยังไงจะขึ้นหรือเปล่าหรือว่าต้องมีเพิ่มอีก
ยังไงเอ่ย นี่นี่นี่ทุกคน คือคราวที่แล้วที่มันมี Sun God เนี่ย เราก็ไม่ได้ตอนนั้นเรายังไม่รู้นะว่าแบบ Sun God มันทำอะไรได้เนาะ ตอนนี้เรารู้แล้ว
ไปแล้วเฮ้ยแต่ยังติดอยู่
เอ้ยแต่แต่ยัง <laughs> นี่
ยังติดอยู่ ยังติดอยู่หรือว่ามันติดแล้ว
เออ เอออ่ะหรือหรือนี่คือติดแล้ว ถามราคา ตอนนั้นคือสี่สิบสามล้านอ้าวก็ก็ยังเท่าเดิมนี่หว่าอ้าว
ก็ยังแสนสี่เท่าเดิม
อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปดูความสามารถของเจ้า นี่นะ เนี่ย ผมได้คุกไอ้นี่มาสองตัว ไปได้มากี่ตัว
สองตัวเหมือนกัน
อืม ทุกๆสิบห้านาทีจะมีโอกาส สิบห้าจุดสามสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะปรุงอาหารบริเวณใกล้เคียง โดยชะโดยปกติจะ ไม่ไม่นี่คือแบบไม่แบบเออไก่ไหม้อย่างเงี้ยไม่ไหม้อ่ะ อืม โดยปกติจะไหม้แต่ บางครั้งจะสุก สัตว์เลี้ยงที่ใช้งาน จะได้รับ เอ็กซ์ พี เพิ่มเติม ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นอกจากนี้ยังมีรสชาติที่อร่อยมาก ผมว่าแอดมินหิว
อืม
มา เดี๋ยวเรามารีวิวเป็น seed ใหม่กันดีกว่าเนาะ อันนี้ทุกคนไวโอเลตลองปลูกดิ อันนี้เป็นต้นระดับ เอ่อ legend นะทุกคน รดน้ำรดน้ำ จุ๊บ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 อุ้ย เฮ้ย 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 เอาเป็นข้าวโพดนะทุกคน เป็นข้าวโพดไวโอเลต แล้วก็มันมีอีกต้นหนึ่งนะ ที่เราได้มาเป็นระดับ rare นี่คือต้นนี้ อ่ะ ปลูก ตอนนี้ไปทำอะไรอยู่
สร้างบ้าน
ตอนนี้ไปสร้างบ้านนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านไปไหม
อืม
ให้ให้ไปดูไหม
อืม แล้วแต่เลย
อ่ามา เดี๋ยวไปดูบ้านไปเดี๋ยวแบบ สร้างได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เดี๋ยวให้เจ้าตัวบอกเดี๋ยวแบบ สร้างได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว อันนี้นะ เดี๋ยวดูก่อนติดอะไรบ้าง Pollinate Moonlit Shock Disco Frozen แล้วก็ Golden สามสิบหกกิโล เดี๋ยวให้ไปเดาราคา
พันล้านนะ สุดๆเลยนะ
หนึ่งพันล้านใช่ไหมครับ
อ่า
ต้นเนี้ย
เปิดประมูลที่พันล้าน
ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยล้าน ถูกต้องครับ
โอ้โห
ไอ้ว่านะ เรามีตังค์เยอะแล้ว เราจะเอาไปให้ไปนะ เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ก็คือเขาจะแบบ ปล่อยไอ้เวอร์ชั่นใหม่ออกมา V หนึ่งสามสี่เก้าดูดูบน มุมบนซ้ายนะทุกคนตอนนี้มันยังเป็นหนึ่งสามสี่หกอยู่ แล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นหนึ่งสามสี่เก้าแล้วมันจะสามารถสุ่มใน
อ๋อ
เซิร์ฟ Public ได้เซิร์ฟส่วนส่วนรวม
คือในใจเนี่ย ผมก็อยากทำบ้านแล้วบ้างนะ แต่ตอนเนี้ย คือสวนผมมันไม่มีพื้นที่ให้ทำบ้านแล้วอะ คืออยากจะโละนะ แต่แบบ เสียดายอะ อืม แต่ต้นที่เราปลูกมามันก็มีมูลค่านะทุกคน ทุกต้นเลย ต้นมีมูลค่าหมดเลย สิบเอ็ดนาที โอ้โห ผ่านมานานแล้วเนี่ย เพิ่งได้สิบเอ็ดนาทีนะ อันนี้น่าจะหายากนะทุกคน เพราะว่า หนึ่งอันหนึ่งอันยี่สิบนาทีใช่ป่ะ สามอันก็สามสามอันก็ครึ่งสามอันก็หนึ่งชั่วโมงแล้ว สองชั่วโมงได้แค่หกอันน่ะ ห้าชั่วโมง ห้าชั่วโมงได้แค่สิบห้าอันเอง ถ้าเป็นอันเนี้ย ถ้าเป็นอันนี้ใช่ไหม มันครึ่งชั่วโมงได้มา อ่ะ ขั้นต่ำสอง อ่ะ สูงสูงสุดสูงสุดสองอันละ อันเนี้ยสูงสุดสองใช่ไหม ถ้าครึ่งชั่วโมงสองก็แสดงว่า หนึ่งชั่วโมงอ่ะเราจะได้ทั้งหมดสี่ เพราะฉะนั้นห้าชั่วโมงก็ได้ยี่สิบแล้ว อันนี้ห้าชั่วโมงได้สิบห้า แล้วเมื่อไหร่ sugar apple จะขายนะ
อืม
ถ้าเกิดว่ามันไม่ขายนี่คือเราก็ต้องทำแบบ อี พี ที่แล้วเนาะ ต้องมารีวิวแบบ Ember Lily อ่ะ
Two thousand years later.
โอเคคน ตอนนี้ เวลาก็นี่นะ หมดแล้ว แล้วก็อย่างคือไปก็ไปนอนแล้วนะ อืม เพราะว่ามันก็ ตอนนี้มันก็สี่ทุ่มแล้ว อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คก่อนดีกว่าเนาะ อืม เปิดแพ็ค เปิดแพ็ค ขอเป็นต้นดีๆได้ไหมอ่ะ มิ mystery ก็ได้หรือ ดี วาย ก็ได้ ถ้า ดี วาย จะยิ่งดี เพียง โอ้ย ดีเจนก็ไม่ได้แย่ ดีกว่า uncommon นะ อืม เอาว่าเดี๋ยวเราเอาอีกสักแพ็คแล้วกันเนาะ อ๋อ ทุกคนถ้าเกิดว่าเป็นอีเวนต์ผึ้งเนาะ ตรงนี้เวลาก็จะมันก็มันก็จะเร็วขึ้นนะทุกคน โอ้ยดีเลยอะอ๋อตรงสปริงเกอร์นี่ผมอาจจะไม่ได้รีวิวนะทุกคน เพราะว่า อืมเนาะด้วยความที่มันน่าจะนานพอสมควรแหละ ก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน นี่ทุกคนระหว่างรอนะ เราจะมาปลูกต้นนี้ทุกคน Honey Sucker ก็คือเป็นต้นอย่าง quest ที่แล้วนะทุกคน quest ที่เราต้องเอาผลไม้ไปให้หมีเนาะ อันนี้ก็คือของรางวัลจาก quest อันสุดท้ายนะก็คือถ้าเราแบบให้ให้อาหารหมีไปเรื่อยๆจนถึง quest สุดท้ายอ่ะเราจะได้เป็นเมล็ดนี้มานะนี่แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะปลูกตรงนี้เลยนะ จุ๊บแล้วก็รดน้ำอุ้ยทำไมต้นมันกว้างใหญ่อย่างเงี้ยนี่ทุกคนผมย้ายต้นนี้มาไว้ตรงตรงนี้แล้วนะ หมุนหน่อยดีกว่า จุ๊บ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 นี่โอเคแล้วเราไปดูนะทุกคนว่า seed pack เราได้หรือยังนี่ทุกคนตอนนี้นี่ได้แล้วเราได้มาตอนนี้เราได้มาสาม seed pack แล้วนะจะหาก่อนอันไหนนี่อันนี้ได้มาสามอันแล้วเดี๋ยวเราก็สุ่มเลยแล้วกันนะสามเนี่ยแหละได้แค่สามอันสุ่มเสร็จเดี๋ยวเราสุ่มเสร็จเราปิดคลิปเลยดีกว่านะเพราะว่าอ่ะส่วนตัวผมเนี่ยมันคิดว่าเดี๋ยวต้องรอเนี่ยมันจะนานนะทุกคนเห็นไหมเนี่ยดูต้นนี้สิบห้านาทีโอ้โหต้นนี้ครึ่งชั่วโมงต้นนี้เกือบหนึ่งชั่วโมงมันนานนะทุกคนแล้วอีกอย่างอันนี้ก็เนี่ยเห็นปะแต่ละอันนะนี่สปริงเกอร์ก็หนึ่งชั่วโมงทั้งนั้นมันมันมีแต่อันที่ต้องใช้เวลานะทุกคนผมก็เลยจะแบบปิดคลิปก่อนดีกว่าเนาะมาสามอันดูที่มันจะมีสักอันดีๆมาให้เราสักอันไหมสามสองหนึ่งชุบโอ้โหนัดหลับแลสุ่มอีกอ่ะอืมอุ้ย
Oh my God!
ได้เป็นบูแบบ mythical ดีเลยดีเลยดีเลยไหนไหนไหนขออีกขออีกขออีกได้ไหม อืมได้ violet corn นะทุกคน โอเค ก็ไม่ได้ไม่ได้ดูแย่มากเนาะ แต่เนี่ยสิ่งที่ผมอยากได้คือ Dragon Pepper น่าจะแบบดูดีนะ น่าจะแบบสวยน่าดูเลย แต่โอกาสออกแค่ ศูนย์จุดห้า นะ ต้นอันนี้ก็ปลูกใกล้ๆ ปลูกตรงนี้เลยอะรดน้ำจุ๊บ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 นี่สวยเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปลูกต้นนี่ bamboo เดี๋ยวเราปลูกต้น bamboo นี่นี่เมล็ดโอ้โหดูเกลียวๆเนาะอ่ะปลูกตรงไหนดี เอาตรงนี้เลยแล้วกันนะยังไม่เรายังไม่รู้นะว่าแบบมันเป็นยังไงแต่ปลูกตรงนี้ไปก่อนเนี่ยโตแล้วโอ้โหโอ้ยโอ้ยมันขึ้นเป็นอย่างนี้เลยอะแบบแบบเกลียวๆอย่างนี้เลยนะไม่จะบอกนะเก็บได้ครั้งเดียว เก็บโอ้โหเก็บได้ครั้งเดียวจริงด้วยทุกคนอืมอันนี้คือดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเก็บได้ครั้งเดียวเนี่ยไหนนี่เออแต่ต้นสวยดูเหมือนกันนะเห็นปะต้นสวยเหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวดูราคาดีกว่าถามราคาเท่าไหร่อุ้ยสองแสนอุ้ยราคาก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้แย่มากนะทุกคนถือว่ารับดีๆอันนี้ไม่ติดสถานะนะโอ้ถ้าติดสถานะนี่แพงแพงพูดได้เลยยังไงก็แพงสุ่มสักเหลือแค่เก้าอ่ะเหลือแค่เก้าสิบสุ่มมันเจ็ดแพ็คขอลุ้นไม่ไม่เอาไม่ไม่ลุ้นดีกว่าเดี๋ยวมันจะนานฮะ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  ซัน sunflower จริงจังวะนี่เฮ้ยเวอร์เวอร์จัดเวอร์เกิน sunflower ไง sunflower โคตรเวอร์เลยอ่ะโอ้โหได้แล้วหนึ่งต้นตอนนี้มีอยู่สามต้นแล้วนะทุกคนโอ้โหก็เดี๋ยวเอาเป็นว่านะเดี๋ยวเราจะเอาเป็นว่านะเดี๋ยวเราเนี่ยเดี๋ยวจะไปทำเดี๋ยวจะมารีวิวอันนี้นะทุกคนเป็น sugar apple เดี๋ยวจะรีวิวท้ายคลิปโอเคคนก็สำหรับวันนี้นะก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะก็เดี๋ยว อี พี หน้านะก็จะเป็นอัปเดต summer อัปเดต summer นะทุกคนเราจะมาดูกันว่าอัปเดตหน้าเนี่ยคนเล่นเนี่ยจะเยอะเท่าไหร่นะแบบคนเล่นจะเยอะมากแค่ไหนอย่างอัปเดตนี้คนเล่นสิบหกล้านเนาะอัปเดตอัปเดตหน้าเนี่ยเป็นอัปเดตแอดมินบอกเองเลยนะเป็นอัปเดตที่ใหญ่มากเป็นอัปเดตที่ใหญ่ที่สุดแต่จะลองมาดูกันว่าคนเล่นจะเท่าไหร่แล้วมันจะสนุกแค่ไหนก็เดี๋ยวรอเลยรอติดตามดูเสื้อ NongNat gaming ห้า Robux เท่านั้นไปซื้อกันได้ทุกคนเสื้อ NongNat gaming นะอันนี้ทำเองเลยนะอันนี้ข้างหน้านะอันนี้ข้างหลังนี่เออไปซื้อกันได้ซื้อกันได้ไปละบ๊ายบาย ย เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราก็ได้เป็น sugar apple มาพี่รอแล้วนะ ก็ เดี๋ยวจะมาลองปลูกกันนะทุกคนว่าแบบลักษณะต้นเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ดอกจะเป็นยังไง หรือผลที่ได้ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูนะ ไป ปลูกเลย ชึบ อ่า ปลูกแล้ว รดน้ำรดน้ำเลย นี่รดน้ำ จุบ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  เราก็รอโตนะทุกคน เราจะมาดูกันว่าแบบ sugar apple เนี่ย มันจะราคาแพงไหมนะ อืม มันจะคุ้มค่ากับเวลาที่เรา รอคอยมันหรือเปล่านะ อืม เฮ้ยทุกคนตอนนี้ก็ ปลูกนะ แล้วมันก็โตที่เราแล้ว นี่ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเก็บมา ชึบ นี่นี่ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ก็คล้ายๆน้อยหน่าเลยเนาะ อืม หรือว่ามันคือน้อยหน่าเอาว่าช่างมันนะทุกคน เดี๋ยวเราไป ถามราคาดีกว่าแบบเนี้ยราคาเท่าไหร่เนาะ แบบไม่ติดสถานะนะทุกคน จุ๊บ แปดหมื่นห้า เฮ้ยถ้าไม่ติดสถานะนี่ถือถือว่าเยอะเลยนะทุกคน อืม ถ้าติดถ้าติดสถานะอย่างเงี้ย โห น่าจะ ก็น่าจะเยอะนะ หลายล้านนะทุกคน ถ้าติดสถานะเนี่ย โอเค ก็เราก็ได้รีวิวเป็นต้น sugar apple ที่เราแล้วนะ เราก็จะไปละ อืม แต่ก่อนไป เดี๋ยวขอไปเลยว่า spoil spoil คลิปหน้า ก็คือ อันนี้ทุกคน เป็น Crafter สิบ Pack ตอนนี้ผมมีอยู่ แปดสิบแปด อัน เดี๋ยว ประมาณเนี่ย วันตั้งแต่วัน นี้จนถึงวันเกมอัปเดตนะทุกคน เดี๋ยวผมจะสะสมให้ถึง หนึ่งร้อย แพ็ค แล้วเราจะมาเปิดกันนะ ว่าเราจะได้ Pepper Dragon กับเขาบ้างหรือเปล่า นะ เดี๋ยวเราจะมาลอง ดูกันนะ อืม อ่ะ เอาละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย